ปลาแดดเดียวแม่มณี สูตรต้นตำรับ กรอบยันหาง สั่งได้แล้ววันนี้ตามลิงก์ด้านล่าง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่อง Storytime ค่ะ ก็มากันที่คลิปแรกนะคะ ที่จะหยิบเอามาพูดถึงเป็นคลิปที่โพสต์ลงบน TikTok ของคุณตั้มกับความภูมิใจในความเป็นชาติไทยของเราค่ะ ซึ่งเป็นข้อมูลที่มาจากสื่อนะคะ บนเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ต กับประเด็นที่ธงชาติไทยของเรานั้นได้ถูกเลือกโดยสื่อดังนะคะ ให้เป็นหนึ่งในเก้าธงชาตินะคะ ที่สวยงามและมีความหมายดีที่สุดในโลกนะคะ ก็เป็นการนำเสนอเรื่องราวของเว็บไซต์ชื่อดังบนโลกอินเทอร์เน็ตนะคะ เกี่ยวกับธงชาติที่สวยงามและเปี่ยมไปด้วยความหมายมากที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งก็มีธงชาติทั้งหมด เก้า ประเทศนะคะ ที่ถูกยกย่องว่าสวยงามมีเอกลักษณ์และเต็มไปด้วยความหมายนะคะ ได้แก่เนปาล ภูฏาน บราซิล แอฟริกาใต้ ญี่ปุ่น ฮ่องกง ปาปัวนิวกินี คาซัคสถาน ประเทศไทยค่ะ ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีการอ้างอิงนะคะ จากข้อมูลเชิงลึก จากนักศึกษาวิชาธงบล็อก ด้านวิชาการนะคะ และผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบนะคะ ก็น่าดีใจที่ธงไตรรงค์ของเรานะคะ ได้ถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะคะนอกจากมีความสวยงามแล้วนะคะ แต่ละสีเนี่ยก็ยังเปี่ยมไปด้วยความหมายค่ะ อย่างสีแดงแสดงถึงความเป็นชาติไทยนะคะ และประชาชนรวมถึงเลือดเนื้อของบรรพบุรุษนะคะ ที่เสียสละเพื่อรักษาแผ่นดินเอาไว้ให้กับคนรุ่นหลังนะคะ ต่อมาเป็นสีขาวเป็นตัวแทนของศาสนานะคะ ที่เปรียบเสมือนแสงสว่างนะคะ คอยดึงรั้งจิตใจของคนไทยให้อยู่ในทางที่ถูกต้อง และสีน้ำเงินตรงกลางนะคะ ก็เป็นตัวแทนของสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ แสดงถึงความเคารพจงรักภักดีนะคะ ต่อพระมหากษัตริย์ของคนไทย ที่คนไทยนั้นเนี่ยยกย่องให้สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันสูงสุดนะคะ จึงเป็นแถบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยนะคะ จึงถูกนำไปไว้ตรงกลาง ซึ่งสีน้ำเงินเนี่ยก็เป็นสีโทนเย็นนะคะ หมายถึงการที่พระมหากษัตริย์ปกครองบ้านเมืองนะคะ ประชาชนร่มเย็นเป็นสุขค่ะ แล้วธงไตรรงค์ผืนนี้นะคะ ก็ถูกนำมาใช้ครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงความทันสมัยนะคะ และการยืนเคียงข้างสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอีกด้วยนะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของสามเสาหลักนะคะ ได้แก่ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีอีกเรื่องหนึ่งสำหรับประเทศไทยค่ะซึ่งคลิปนี้นะคะ ก็มีผู้ที่ได้ชมคลิปเนี่ยเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้นะคะ แอดก็หยิบยกเอาความคิดเห็นมาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันค่ะ คอมเมนต์แรกนะคะ ก็บอกว่าคนรุ่นเก่าของไทย ความคิดสุดยอด ออกแบบสวยงาม มีความเป็นสากล และมีความหมายที่ดี ต่อมาค่ะบอกว่าภูมิใจที่เกิดบนแผ่นดินไทย มีพระมหากษัตริย์ มีสัญลักษณ์วัฒนธรรมที่ดี รวมถึงภูมิใจในธงชาติไทยประจำชาติของเราอย่างยิ่ง ถัดมาค่ะบอกว่าคนไทยเกิดมารู้ความถูกสอนให้รักและเคารพธงชาติไทย และพระมหากษัตริย์ของเราเป็นอย่างดี นั่นแหละคือหนึ่งเดียวในใจของคนไทย ส่วนคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าภูมิใจที่สุดที่เกิดเป็นคนไทยธงชาติไทยของประเทศเราสวยงามมากที่สุดค่ะ และความคิดเห็นนี้ค่ะที่บอกว่าภูมิใจมากค่ะ วัฒนธรรม โบราณสถาน ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ และอีกหลายๆอย่าง ล้วนทำให้ไทยมีคนชื่นชมจากทั่วโลกในเอกลักษณ์ของไทย ซึ่งคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะคะก็จะเข้ามากล่าวชื่นชมยินดีนะคะ และแสดงความภาคภูมิใจกับเรื่องราวนี้ค่ะเอาละค่ะก็มากันที่อีกคลิปนะคะ เป็นคลิปคอนเทนต์สั้นๆ จากบน TikTok เช่นกันค่ะ กับ TikTok ของสาวต่างชาติคนนี้นะคะ เดมี่ เวสตานะคะ ที่เธอก็ได้แชร์พระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ และพระราชินี พร้อมกับแฮชแท็กเอาไว้นะคะว่าไม่เคยคาดหวังว่ากษัตริย์และราชินีของไทยจะทักทายฉันที่ชายแดน เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นที่พระราชาและพระราชินีจะทักทายคุณที่ชายแดนนะคะ ก็เป็นพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ที่ทั้งสองพระองค์นั้นทรงแย้มพระสรวลนะคะ ดูสง่างาม และก็เปี่ยมไปด้วยพระเมตตานะคะ ราวกับว่าพระองค์ท่านเนี่ยกำลังกล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวคนนี้อยู่นะคะ ซึ่งชายแดนที่เธอพูดถึงเนี่ยก็คือชายแดนฝั่งภาคใต้ของไทยนะคะ ก็รู้สึกดีใจที่ชาวต่างชาติเนี่ยชื่นชมคนไทย ชื่นชอบประเทศไทยนะคะ แล้วก็เคารพในสถาบันพระมหากษัตริย์ของเรานะคะ คำที่กล่าวว่าเฉพาะที่ประเทศไทยเท่านั้นที่จะได้เห็นอะไรแบบนี้นะคะ ก็ ทำให้เราในฐานะคนไทยภูมิใจนะคะว่าเป็นการตอกย้ำว่าประเทศไทยบ้านเรานั้นนะคะ ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของบ้านอื่นๆนะคะ เพราะว่าเพราะยังคงดำรงซึ่งความเป็นเอกราชนะคะ จึงทำให้ทุกวันนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวยังสามารถมองเห็นพระบรมฉายาลักษณ์นะคะ ที่จะมีการจัดไว้ในสถานที่ราชการต่างๆค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะแอดก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังมากๆค่ะ เนื่องจากว่ามีคอมเมนต์ไม่เยอะนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเข้ามากล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวสาวคนนี้ค่ะ และอวยพรให้เธอนะคะ เที่ยวในประเทศไทยอย่างมีความสุข แน่นอนว่าถึงแม้ว่าคลิปนี้นะคะ จะมีคอมเมนต์น้อยมากๆ แต่ว่าเราก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะ ที่เขากล่าวว่าเฉพาะที่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ที่จะได้เห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระราชาและพระราชินีนะคะ ตามจุดต่างๆ ซึ่งเป็นการบ่งบอกนะคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยยังคงมีพระมหากษัตริย์เพราะมีความเป็นเอกราชไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร ซึ่งเป็นสิ่งที่คนไทยอย่างเราๆเนี่ยภาคภูมิใจมากๆค่ะ ภาคภูมิใจในพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ไทย และก็ความเก่งนะคะของบรรพบุรุษไทยเราค่ะ ทำให้ไทยเรานะคะสามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำค่ะว่าไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศไหนๆเอาละค่ะมากันที่คลิปสุดท้ายนะคะ คลายเครียดกันนิดนึงนะคะ กับคลิปนี้ค่ะจาก TikTok ของคุณ Alex and X Show นะคะ คู่รักหนุ่มต่างชาติและสาวไทยนะคะ ขณะที่ทั้งคู่เนี่ยอยู่บนรถไฟไทยนั้นนะคะ แน่นอนว่าหากใครที่เคยเดินทางด้วยรถไฟไทยนะคะ ยิ่งเป็นรถไฟชั้นสามเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะหิวเลยล่ะค่ะ เพราะว่ามีพ่อค้าแม่ค้าขึ้นมาขายของตลอดนะคะ ทั้งข้าวขนมผลไม้น้ำนะคะ ของกินต่างๆ ก็ได้บรรยากาศมากๆค่ะ เรียกว่าเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาการเที่ยวแบบชิลๆนะคะ หากว่าไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนดีก็นั่งรถไฟไทยไปกลับชมวิว กินอาหารเพลินๆไปได้ค่ะ คลิปนี้เองนะคะ หนุ่มต่างชาติคนนี้เขาก็จะมาโชว์วิธีการกินไส้กรอกอีสานที่ถูกต้องนะคะ อย่างภูมิใจนำเสนอว่ากินแบบไหนถึงจะเป็นการกินแบบคนไทยที่แท้ทรูค่ะ ซึ่งเขาก็สาธิตวิธีนะคะ โดยกัดไส้กรอกอีสานก่อนคำแรกนะคะ ตามด้วยผักปิดท้ายด้วยพริกนะคะ แต่ว่าก็ไม่ลืมที่จะบอกว่าพริกเนี่ยกัดแค่คำเล็กๆพอ เอาแค่รสชาติ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไปนะคะ ซึ่งเขาก็พูดต่อนะคะว่าการกินไส้กรอกอีสานแบบนี้เนี่ยจะได้รสชาติที่อร่อยกว่านะคะ ซึ่งจะมีรสชาติที่แตกต่างกันของไส้กรอก ผักและพริก ก่อนที่จะโชว์วิธีการกินเมนูถัดไปนะคะ ก็คือข้าวเหนียวหมูปิ้ง ที่เขาก็บอกว่ามันเป็นเมนูที่สะดวกมากๆค่ะ หมูปิ้งคำข้าวเหนียวคำก็อิ่มอร่อยได้ คลิปนี้นะคะแอดก็หยิบเอาความคิดเห็นมาฝากท่านผู้ฟังเช่นกันค่ะ ความคิดเห็นแรกเนี่ยก็บอกว่าขาดแต่ขิงดองครับ คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่ามันเป็นสูตรลับ คุณรู้ได้ไงเนี่ย ถัดมาค่ะบอกว่าคุณรู้วิธีกินแบบคนไทยที่ถูกต้องแล้ว ส่วนคอมเมนต์นี้ค่ะก็เข้ามาแซวว่าอย่ากินมากนะ เดี๋ยวจะกลับไปเป็นฝรั่งไม่ได้ และคอมเมนต์นี้ค่ะที่บอกว่ากัดพริกได้แบบนี้น่าจะกินมาหลายรอบแล้ว และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราหยิบมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณคลิปต้นฉบับทุกคลิปด้วยนะคะสำหรับคลิปต้นฉบับสามารถค้นหาลิงก์ได้ที่เครดิตแหล่งข้อมูลในคำอธิบายเพิ่มเติมได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก็ขอปิดท้ายด้วยคลิปนี้นะคะ จาก TikTok ของคุณวีระเกียรติรังใหญ่ค่ะ เป็นเรื่องราวของสาวต่างชาติที่กำลังยืนอยู่ข้างทางนะคะ กับเพื่อนๆในชนบทไทยนะคะ ระหว่างนั้นเองก็มีรถเครื่องเสียงขับผ่านนะ แล้วเมื่อเธอได้ยินเสียงเพลงนะคะ ร่างกายของเธอก็เริ่มทำงานแบบที่เห็นค่ะ ก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักกันไปค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ